ดูคลิปนี้จบแล้ว รับรองว่าทุกคนจะหายข้องใจกับการใช้ไมโครเวฟนะคะ ข้อข้องใจที่หนึ่ง กินอาหารที่อุ่นจากไมโครเวฟบ่อยๆ แล้วจะเสี่ยงอันตราย แถมเสี่ยงมะเร็ง ไม่จริงค่ะ เพราะคลื่นไมโครเวฟที่ใช้ปรุงอาหารคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เช่นเดียวกับคลื่นวิทยุค่ะ มีหลักการทำงานโดยการปล่อยรังสีเป็นคลื่นไปกระทบอาหาร ทำให้โมเลกุลน้ำทั้งภายในและนอกอาหารสั่นและเสียดสีกันจนเกิดเป็นความร้อนสะสมค่ะ จากนั้นพลังงานดังกล่าวจะสลายตัวไปค่ะ ข้อมูลผิดๆข้อที่สองค่ะ ยังมีคนให้ข้อมูลผิดๆว่าการใช้ไมโครเวฟจะทำให้สูญเสียสารอาหารที่มีประโยชน์ เช่น วิตามิน บี วิตามิน ซี โฟเลต ตามข้อเท็จจริงแล้ว การปรุงหรืออุ่นอาหารทุกกรรมวิธีที่ใช้ความร้อน อาจเป็นผลให้เกิดการสูญเสียอาหารได้เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมยังมีข้อมูลงานวิจัยพบว่าคลื่นไมโครเวฟไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์และไม่ตกค้างในอาหารค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยที่ยืนยันแน่ชัดว่าการอุ่นอาหารด้วยไมโครเวฟจะเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งค่ะ แต่สิ่งที่ควรตระหนักและควรระวังในการใช้ไมโครเวฟ เราควรมาโฟกัสที่จุดนี้กันดีกว่าค่ะ ด้วยการใช้ความร้อนและระยะเวลาให้เหมาะสมกับชนิดของอาหารนะคะ เลือกใช้ภาชนะชนิดที่ออกแบบมาสำหรับใช้กับเตาไมโครเวฟค่ะ อาหารที่อุ่นจากเตาไมโครเวฟ ส่วนมากจะเป็นอาหารแช่เย็นหรือแช่แข็ง ถ้าการเก็บรักษาอาหารในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสม หรือการเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตขึ้น อาหารเสียก่อนวันที่ควรบริโภค ก่อนวันหมดอายุ และอาจเกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารได้ค่ะ จากข้อมูลนี้ทุกคนคงจะหายกังวลใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากใครอยากให้หาสาระความรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ พูดคุยกันได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ